เฮ้ยทุกคนเห็นโพสต์นี้ยังจาก Facebook พี่แขกนะครับ เขาบอกว่าเข้าไปฟังคลิปต้องเตให้สัมภาษณ์น้องเขาไม่ได้ว่าอะไรใครนะประเด็นของน้องคือ 1. หนังเขาเป็นกระแสไม่อยากให้สนใจแค่นี้อยากให้ส่งเสริมภาพรวมของทั้งอุตสาหกรรมและหนังของเขาไม่ได้ดีกว่าหนังเรื่องอื่นเพียงแต่กระแสมันแรงเขาก็ถ่อมตัวดี 2. ทำหนังจากสิ่งที่รู้และรู้สึกไม่ได้คิดเรื่อง Soft Power อะไรเลยถ้ารัฐบาลอยากส่งเสริมก็อยากให้จริงจังช่วยให้ความรู้กัน
ตาทั้งสองมองเจ้า
เพราะการส่งเสริมไม่ได้จบแค่การมาถ่ายรูป
ในตอนที่เฮา ทั้งสองยังอยู่
3. บอกแฟกว่าที่ไปฉายตปท.ต่างประเทศอะนะก็คือไปขายเอง
แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อ
มันแค่นี้เอง ไม่เห็นว่าควรจะมีดราม่าอะไรเลย
สุดท้าย
ประเด็นนี้น่าสนใจนะ
หรื อบ
แล้วก็ดราม่าบังเกิด
่
ฝ่ายที่ตำหนิคุณต้องเตนี่ก็โอ้โห
เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิต
หาทัวร์มาลงรัวๆเลยไม่ว่าจะเป็นสำนักงานข่าวเอ่ย
ร่วมหวัง ตั้งต่อ
หรือเพจดังๆเอ่ยก็ลง
เหนื่อยหรือว่ายามท้อ
แต่มุมมองนี้ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะทุกคนนะ
ก็ยัง
แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อย
มี เจ้า